และสำหรับพี่บอลค่ะ คิดว่าการที่ เป็นนักกีฬามุ่งมั่นมาตั้งแต่เด็กเลย กับการที่แบบ เพิ่งมาชอบตอนแบบ วัยรุ่นแล้วเริ่มฝึกเงี้ย มันต่างกันมากไหมคะ
แน่นอนความได้เปรียบของเด็กที่เริ่มเล่นเนาะพี่บอลยกตัวอย่างลูกสาวกันเนาะ
อาค่ะ
ตอนนี้เขาก็เล่นกอล์ฟแล้วก็ อย่างที่เล่าตั้งแต่ เมื่อคำถามแรกที่เราคุยพี่บอลเริ่มแต่เมื่อไหร่เนี่ยคือวันนี้เราพยายามที่จะปลูกฝังให้เขารู้จักกีฬากอล์ฟตั้งแต่เด็ก รู้จักการเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพอกีฬาปุ๊บมันจะมีเรื่องของกฎระเบียบ
อื
กติกา
ม
ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ต้องรอต้องเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอะไรเงี้ยคือเด็กเขาจะถูกฝึกไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นกีฬาพี่บอกว่าถ้าจะเล่นให้ จะเล่นระยะยาวเป็นอาชีพหรือจะเล่นเพื่อพัฒนา ร่างกายพัฒนาจิตใจพัฒนากระบวนการต่างๆในการ ให้รู้จักการรอมันดีมากๆเพราะฉะนั้น ก็เลยให้เขาเนี่ยเข้ามาเล่นกอล์ฟ แล้วการเล่นตั้งแต่เด็กแน่นอนมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วสมมติว่าเด็กคนนึงเริ่มเล่นกีฬาชนิดนึงสักตอน5ขวบ เขาเล่นถึง10ขวบเขาเล่นมาแล้ว5ปีแต่เด็กคนนึง10ขวบเพิ่งจะมาเริ่มเล่นโอ้โหห่างไกลเลย ไม่ทันคนเล่น5ขวบแน่นอนเพราะฉะนั้นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะปูฐานให้เขามีฐานที่แน่นในกีฬาชนิดนั้นๆ